นั่งกินกาแฟริมโขงค่ะพ่อตุ้มกับยูมิอยู่ที่นู่นค่ะ อันนี้เด็กๆนะคะ เด็กๆกินอะไรคะบรรยากาศดีมากค่ะ ปั๊มน้ำมันปตทสาขาอำเภอสังคมนะคะ เด็กๆ ใส่ใหญ่เลยค่ะ สาวเลี้ยวแบนนะ
เป็นไรครับบนเร็ว
ตุ้ม ไอ้ยชิมิ
อาจจะไลฟ์ยาว
อาจจะไลฟ์ยาวไป ตอนนี้ถึงไหนแล้วลูกแม่ฮอดไซแล้ว
บ้านไผ่
ถึงบ้านไผ่ค่ะแม่ขอนแก่นมา
ไทยจ้ะ
ผัดไทยหอยทอด
อยากกินติลูก
อยากกินผัดไทย
พ่อลูกอยากกินผัดไทย
เมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้
บ่ทันเลยเมื่อกี้ก็เพิ่งเห็นไป
ต้องยูเทิร์นก่อน
บ่เป็นหยัง
แล้วก็ย้ายหรอก เสื้อหาข้างหลังเสื้อเลย
เดี๋ยวแม่หา
ผัดไทยใกล้ฉัน
แม่หาให้
โอ้
แม่หาหมด
หมูทอด
ฮะ
ผัดไทยหมูทอดอะ
<laughs> เกี่ยวหยังกับหมูทอด
อะไรหอยทอด อะไรหอยทอดเนาะ
ผัดไทยอินเตอร์ ห่างจากฉัน25 นาที ตุยตุย ติ้วติ้ว อยากจะบอกเธอว่ารัก อยากจะช่วยรั้งเธอไว้ และทำทุกอย่าง ที่ตัวฉันทำได้ แต่มันก็สายไปแล้วใช่ไหม ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมา รักฉัน ฉันจึงขอแค่เพียงยังรักเธอจะได้ไหม รักเธอจะได้ไหม
40 คนแล้ว
40 คนแล้วค่ะเหลืออีก ฮะ
40แล้วเหลืออีก20
เหลือ20นะคะเหลืออีก20 คนโอ้ก็อีกโดนอยู่ได้20 คน พี่เจมก็มา
คอยได้บ้านไผ่เลย อยู่พุ่นล่ะ อยู่ ขนส่ง
ฮะ
อยู่ขนส่งบ้านไผ่
อีหลาเจ้าหญิงน้อยคุณพ่อและคุณแม่ เดินทางปลอดภัยเองน่ารักมากลูกขอบคุณค่ะ วันนี้ตลาดกิเลนคือกี่ทุ่มคะ 4 ทุ่มครึ่งนะคะ ยาวรถแห่ค่ะมื้อนี้ วันนี้ไม่ใช่เวทีคอนเสิร์ตนะคะ แต่ว่าเป็นรถแห่จอดเล่น หนูอยู่ซื้อยาแก้ไอ อายาลากินก็ดีนะลูกขอบคุณค่ะ สวัสดีแม่ลิลพัฒน์ค่ะ คิดถึงเพจ <coughs> คิดถึงเพจนี้ตอนไลฟ์สดค่ะไม่ได้ไลฟ์นาน น้องสวยใสมากขอบคุณค่ะ
เปิดมา
หัวหยองค่ะ
หายากมากแล้วย้ำอยาก
แม่นบาดยามบ่อยากหลายค่ะ
เลยรู้สึกอยากซุ่ม
แถวสระบุรีก็มีลูกผัดไทยหอยทอด
<laughs> มันอีกไกลแล้วเนอะ
เดินทางปลอดภัยจ้า
ก็อยากอยากทันทีเลย แต่นี่หายาก
อยากตั้งแต่เมื่อวานนี้เหรอคะ มันจะมีไหมนะวันนี้
ต้องไปแล้วมั้ง
บ้านไผ่ฟิชชิ่ง ฟิชชิ่ง
ตำบักหุ่ง
ที่ตัวฉันทำได้
ยากเลยค่ะจะคอยไปเห็นผัดไทยแบบ ถ้าเป็นเมืองที่แบบเขาตั้งมีร้านขาย เขาไม่ค่อยเห็นผ่านตาเลย
แต่มันก็สายไปแล้วใช่ไหม
มาจากนอกจากนอกก็บ่เห็น
ฉันคงไม่อาจทำให้เธอ
ยันบ่คือดอกยันไปเอาไล่ทางพุ่นน่ะ โคราชก็บ่แน่แต่ว่าก็บ่รู้ว่าส่วนหลายเป็นหมี่โคราชบ่แม่นผัดไทย
รอในกลุ่มกันหมดแล้วค่ะ
ต้องได้โพสต์ บ่มี
ที่อาหารตามสั่ง
มันก็ว่ามีผัดไทย
มีอะไรน่ะ
เอามันพยายามอื่นก็ได้
ผัดซีอิ๊วได้
เอายัง เอายังลูกผัดซีอิ๊ว
บอกว่าเดี๋ยวพ่อซื้อให้
เอาผัดซีอิ๊วก็ได้
ซีอิ๊ว
โจ๊กเอายังลูก
บ่เอาครับ พอมีปิ้งไก่
เอาคือกัน
บ่เอา เอาอวกลูกหมูนี่
ฟังเพลง <coughs> พี่ มีตาทิพย์อยู่บ่
เป็นหยัง
นี่
เลิศ
เริ่มแล้ว
มันรับตาที
มันเริ่มแล้ว มันเริ่มมาแล้ว
ไม่ว่าจะคันไหนบ่
ไม่ว่าจะคันไหน
เนี่ย
แมงบงเนี่ย
แมงบง
อ๋อ มันคือมี
นี่หันมาเบิ่ง
อ๋อ
แมงบง มิมิจัง มิมิชิ ทักทายแม่ๆ หน่อยค่ะ สวัสดีค่ะมีชิง
กำลังดูอันนี้กัน
คุณมีชิงดูอะไรคะ เออ ว่าเห็นหน้าแม่ ว่าเห็นหน้าใส่กล่อง สวัสดีแม่ๆ ค่ะ
ง่วงค่ะ
จุ๊บจุ๊บแม่ๆ หน่อย จุ๊บจุ๊บแม่ๆ หน่อย จุ๊บจุ๊บค่ะ ง่วง
ง่วง
นอนเหมือนคืน
เขาเป็นพนักงานอีเกียมาเนี่ย
อ้วนค่ะ เบิ่งข้างสองชั้น
อ้วนต้มได้กินแล้วก็นอน
น้องมีเหนียงนะคะ มีชิง สวัสดีแม่ๆ ค่ะ จุ๊บจุ๊บแม่ๆ ค่ะ จุ๊บจุ๊บ
เบิ่งเฮ็ดหน้า เบิ่งเฮ็ดหน้า
ไม่ค่อยจะห่าง สวัสดีแม่ๆ ค่ะ มีชิง มีชิง
ถ้ามันบ่นั่นก็
อีเด็กโอน น้องคือเด็กโอนนะคะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเทเอา อีเด็กโอน
บ่นั่นก็
อีเด็กโอน น้องคือเด็กโอนนะคะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเทเอา อีเด็กโอน เบิ่งหน้า หัวแอปเปิล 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 นี่นี่นี่ จ้าเอ๋ จุ๊บจุ๊บแม่แม่หน่อย จุ๊บจุ๊บค่ะ แล้วเรามาเจอกันนะคะ สวัสดีน้องยูมิค่ะ สวัสดีพี่เก่งค่ะ สวัสดีค่ะ เอ้า อีเด็กโอน เออ แม่พี่เก่งได้เราเสื่อนบอกมาฝากน้องอะ ยังอยู่อยู่นะคะ กลายเป็นครัวยูมิไปแล้ว
แล้วไปอยู่ไว้นี่ แต่แนวกินก็ไปเสี่ยง
ในแนวกินก็เอาไปไว้หัน ครัวยูมิจัง ใช่ไหม ขอบคุณพี่เก่งค่ะ นี่ จุ๊บจุ๊บแม่แม่หน่อย จุ๊บจุ๊บค่ะ จุ๊บจุ๊บค่ะ ตุ๊บเลย เออ ฟันน้ำนมน้องร่วงนะคะ สองซี่แล้ว
เจ็บแขวแล้วก็กินข้าว
เออแขวโลนมันเลยบ่หยำเขา
ยำแต่คน
ยูมีน่ารักจังเลยลูกหน้าฟันเอามาแรกๆกัน เอามาเรียกว่าแม่สิบ่อ้วนค่ะแม่จอยค่ะ
มันเป็นชีวาอ้วน
น้องน้อยอยู่ ตอนนี้จากชิวาว่ากลายเป็นชิวาอ้วน
ชีวาอ้วนมีเนี่ย
ใช่มันเป็นสีอะไร
ขาโกงน้องแบบ
ชีวาหมู ชีวาหมู
แม่แม่
ชีวาหมู
ขาน้องสั่นไหมคะเราแบบน้องเลยอ้วนน้ำหนักน้องเกิน
ชีวาหมู ชีวาหมู นี่ชีวาหมู
น้องอ้วน
ชีวาหมู
เด็กหญิงโอนอีเด็กโอน
ชีวาหมูมันบ่ชีวาหมูชีวาหมู
มีเหนียงคือคนของ
มันเป็นลูกโอ้ขั้นเขียวโอ้ขั้นเขียวโอ้ขั้นเขียวขั้นเขียวเอาไว้จะฟาดเหรียญเอาไว้จะฟาดเหรียญจุ๊บจุ๊บไหน
เอ๊ะ
หาพี่ไหม
มีชี
ขั้นเขียวเขาได้ดม เขาได้ดม อ่ะขอมือค่ะ
สวัสดีค่ะน้องยูมิ
น้องยูมิ
ชิมีชิง เดี๋ยวถ้าแม่แม่ใครมาหน้างานตอน live meeting ก็ จะเจอ มีมีชิงด้วยนะคะ
เหมือนแต่งตัวสวยๆเนาะ
แม่มีกระโปรงให้น้องใส่ว่ามือนะ เอาต้องใส่กระโปรงนะลูก
อาจจะใส่กางเกงเขาเป็นผู้ชาย
เอา
เขาเป็นผู้ชาย
งงนะ
เขาเป็นผู้ชายเออเอา
เออ
สวบหน้า
ชวบเลย
กัดมันลูกกัดบอก
อ๋อ
ไม่ใช่บอกกัดแม่
มี
บอกก่อน
ชิ
จุ๊บจุ๊บกัน จุ๊บจุ๊บกันจุ๊บจุ๊บเอะเอะเอะ
หอมตัวพี่กีพี่กีบ้านอาบน้ำเลยไม่ชิงอาบน้ำแล้ว
เฮ้ยพี่ขี่ก็สกปรกไง อยู่มีแม่ก็ทำความสะอาด
ไม่ชิงอาบน้ำแล้ว
ใครก็อาบน้ำ
แต่นี่พี่กีไม่ได้ให้แม่อาบให้
เพราะเราเป็นคนสะอาดสะอาดตั้งแต่จิตใจ
แม่
ก็อาบน้ำกันเรามันใจอยู่แล้ว
เป็นข้างนอก ไปเอาอีกทีนครปฐมนะคะ
ยูมีเขาความสะอาดร่างกายดูอีไร
ตอนนี้คอมเมนต์ที่หนูคัดมาครบหมด
แคปรายชื่อส่งไปนะคะเพราะว่า เงินอยู่ที่ยูกิแล้วอยู่ที่บัญชีน้องยูแล้ว ทุกบัตรค่ะเอาอันนี้เอาเฉพาะรายชื่อส่งให้แอดมินแล้วบอกว่า ได้บัตรฟรีค่ะ เงินอยู่ในบัญชีหมดแล้ว
ปืนฮอตลอยป่ะแม่ ตอนนี้71แล้ว
ตอนนี้71คนแล้วนะคะ
คำถามเดียวนะปืนฮอตลอยรถปะ
เอาสัก100
เอาสัก100ก็ได้คำถามนะคะสำหรับแม่ๆที่เข้ามาใหม่นะคะ คำถามมีอยู่ว่า ราคาบัตรไลฟ์สดกลุ่มปิดราคาเท่าไหร่คะ ตอนนี้71คนแล้วนะคะ
อะเดินเดืออะเดินเดือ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 ชิงชิงอะเดินเดืออะเดินเดือเดือนี่ชิงชิงชิงอ่ะโอเคอ้าวไหนไหนทำไมล่ะคะ
มีเรื่องเล่านะคะ คือน้องไปฉีดวัคซีนมาแม่
อืม
แล้วหมอว่าน้ำหนักน้องเกินอายุแม่นบ่
แม่
เด็กโอน เด็กโอนจะมาหาพี่กี่เหรอ มาไหม
ไปไหมหาเขาไหม
มาไหม มาจอดกันหน่อยสิ มาจอดไหม มาจอดไหม จอดไหม โอ้โหทำหน้านี้
ผู้ชายคือขางอย่างแต่ในไรสุด
ทำหน้านี้
หัวฟัวอย่าง
ทำไมหนูจะมาเหรอ แม่แม่แม่เบิ้งแม่เบิ้งแม่เบิ้ง
อ๋อเหรอ
หนูจะมาเหรอมาไหม
หอมเงิน หอมเงินหอมเงิน
มาหาพี่กีไหม
แม่คิดถึงสิแม่ให้ไปอ่ะ
มาโอ้อยากมา โอเค มาเราจะมาหากันแล้วนะ มาเนี่ย มาเนี่ยเออนี่ มาไหม มาเร็ว มามาโอ้โหมามาโอ้ โอ้มาจุ๊บจุ๊บหน่อยมาจุ๊บจุ๊บหน่อย
ระวังเขียนน้องหักนะ
มาเร็ว ฮะ โอ้ อ่ะ หน้าฉัน มีชิง อ๋อทำความสะอาดว่าพี่กี่
ไม่เลียไม่เลียไม่ให้เลียไม่ให้เลียไม่ให้เลีย
พี่กี่ยังไม่อาบน้ำ
ไม่เอาไม่เอาไม่ให้เลีย
เฮ็ดหน้าอ้วน สวัสดีแม่แม่ค่ะ ตอบคำถามมาแล้วนะคะ เอออย่าเฮ็ด ชูชีอ่ะ วุ่นวาย เด็กหญิงวุ่นวายหนูซื่อวุ่นวายค่ะ หนูซื่อวุ่นวายค่ะ ซื่อวุ่นวายอ่ะ กินข้าวอย่าซ้ายอย่าซ้ายอย่าซ้าย
เจ็บเขียวไม่ค่อยกินเขียว
ไปแล้วอย่ามาเล่น เล่นอะไร ทำมาเล่นอะไรดูชี้
แจกสัก100 ใบก่อนก็ได้
หายไปจากโยนันว่าเป็นอย่างนี้ ไปพึ่งนับได้อีกสี่ห้าคน
นี่บรรยากาศ
ผู้ใดขึ้นได้ทักมา <laughs> เราผมคิดได้ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะเพราะว่าแบบ
คนเลยตอบ ใครทักมาให้หมดนะครับ เพราะว่าตอนนี้
ใครทำไม
เรา อยากใช้แบบฟุ่มเฟือย คนที่ตอบมาก่อนหน้านี้ได้หมดแล้วนะครับ ไม่ต้องตอบซ้ำ
โอ้
ได้หมดเลยนะคะใครที่ตอบมาแล้วนะ
โอ้
เบิ้งมาเล่น
นั่งรถหลายๆกัน
แม่เบิ้งมาเล่นกระเป๋ากี่
อันนั้นเป็นยิกละ โอ้ เอาตรงนี้มันมีร้านขายยาไหมเนี่ย ซื้อยาฉีดคอกับ
ไอ้เด็กหญิง เอา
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 เด็กหญิง
ที่บอกเขาจะว่า คนที่ตอบมาก่อนหน้านี้ได้หมดแล้วไม่ตอบซ้ำนะคะ
คนที่ตอบมาก่อนหน้านี้ได้หมดแล้วนะคะ
ก็ต้อง
ไม่ตอบซ้ำนะคะ พี่พี่แม่แม่ค่ะ
อ๋อ
หนาขึ้นอยู่แม่เบิ่ง
จ้ะ อ๋อเป็นนี้หนามันก็ยัง ขอสักใบนะ
เย่มาแล้ว
ข้างหลังเลยค่ะพี่ต้น
โอ้ย
หิวพอดี
เป็นอะไร
นี่จะแฟนคลับ
เป็นอะไร
ดี
ก็ในเรื่องยุค
มา
เอ้ยเป็นแฟนคลับเพิ่งเต้นน้อยๆที่รถน้ำก้นนี่ก็แม่นเลย
ว้าขอบคุณค่ะ
ขั้นสีดำ
ว่า
นั่นแหละ
อิหล่าไม่ได้ไลฟ์สดแบบนี้นานแล้วนะคะ พอมาไลฟ์แล้วรู้สึกว่าแจกความน่ารักตลอดไลฟ์เลยนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ ทั้งอิหล่ายูมิแล้วก็อิหล่ายูกินะคะ ทั้งยูมิยูกินะคะ เต้าพี่กับเต้าน้องนะคะ น่ารักเหมือนกันเลยนะคะ จอมแก่นเหมือนกันเลยค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคลิปดีๆจากเพ็ญผกาแฟนเพจนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ